รถเป็นหยัง
ขึ้นมาแล้วเพ
โอ้โหสมคำล่ำลือ ขึ้นมาสูงๆถนนก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ยิ่งสูงถนนก็จะยิ่งพัง เราขึ้นมา ได้สักเกือบจะครึ่งทางนะ แต่ว่าสังเกตดูอากาศ จากตัววัดอุณหภูมิในรถก็ยังร้อนอยู่นะ34 องศา รถขับเคลื่อน2 ล้อก็มาได้นะ เมืองนี้ มาได้สบายๆ แค่ทางไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่ได้มีติดลมหรืออะไรมาก อันนี้อะไรเนี่ย รถเสียหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองลงไปสอบถามดูดีกว่า รถเป็นหยัง
ขึ้นมาแล้วเพ
อ๋อ มีคนมาเบิ่งให้บ่
อย่ามาฝากเบอร์เหมือนอันนี้ก็บ่มีสัญญาณ
พี่ว่าคันดีวะ
เมื่อกี้เนี่ยมันเกี่ยวออโต้ซ้ำก็
โอ้เกียวโต้วะ ติดเครื่องได้อยู่บ่บ่ได้บ่ เครื่องติดบ่
จักจะหลงติดเบิ่งไหม
มันนั่นเป็นยังไงบอกสู่ฟังหน่อย
เบิ่งนี่ <laughs>
ฮะ
มัน มาแล้วมันดับเลย แล้วหัวอัน หม้อไฟอันนี้ผิดเด็ก
ไปดู
พอแล้วค่ะ อันนั้น เมื่อวานนี้ไปให้สร้างเบิ้ง
ได้ไหม พอจะได้
ตายก็ตายกันพลอย
โอ้ หลง ดีมันยังเหลือมันเหลือทางอยู่
แมน
แต่คันรถบรรทุกนี่สิบ่ได้เด้
รถบรรทุกมาเมื่อกี้
จะพอได้ไหมซ่อมได้ไหม
มันไม่มีเครื่องมือ
มันเป็นอะไรอ่ะ
ก็ต้องใช้ ตัวสแกนโค้ดเช็คดูมันถึงจะรู้ มันก็ดูได้เบื้องต้นเฉยน้ำ
รถเราไม่ได้เอามาใช่ไหม
ไม่มีน้ำไม่ขาดน้ำมันเครื่องไม่ขาด ดูแล้วก็ผมก็น่าจะยังแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีเครื่องมืออะไรมาด้วย รถสตาร์ทไม่ติด ลองสตาร์ทดูแล้วเครื่องหมุนนะแต่ว่ารถไม่ติด น่าจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษพวก OBD สแกนตรวจเช็คดูนะ แต่ก็แก้ปัญหาไปก่อน ก็พี่เขาก็จะฝากของที่อยู่ท้ายรถอะ ไปลงข้างหน้า
ไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวเขาแกจะเอาช่างมา
อ๋อ
แกจะมากับช่างใช่
ดีเหมือนกัน
เปิด
คุณหนูนั่งไห้แล้ว
นี่ไข่เริ่ม
เขาก็สิให้
นี่แตกเลย
มีรถคันนึงขึ้นมากะขอความช่วยเหลือเนี่ยอุ้ยฟ้าวแล้วกันว่า
วิทย์อยู่เด้รถชิปหล่อมาวิทย์อยู่มัน วิทย์อยู่ คันนี้ตามขึ้นมาทีหลังก็ มาจอดถาม ซินแตกอีก น้ำมันยัง กระปุกพวงมาลัยสิ้นกระปุกพวงมาลัย คันนี้เป็นรถที่เราแซงขึ้นมา ก่อนที่จะมาจอด พี่เขามาจอดถามข่าวพอดีเรียบร้อยเลยกระปุกพวงมาลัยรั่ว ไปไม่ได้ เนินอาถรรพ์ เราขนของขึ้นรถ คันนี้ แล้วส่วนรถคันนี้ก็ถอยแอบไว้นี่ พี่เขาจะไปกับเรานะ เพราะว่าที่แกเอาของไปลงอยู่ ก่อนถึงเมืองดักจึงแกจะให้คน รู้จักเอารถมาช่วยเหลืออีกทีหนึ่ง
จากนั้นขึ้นสูงนี่ก็ฮอดแล้ว
ไอ้นี่บอก
โอ้ คือว่าบ้านใหญ่นี่แม่นบ้านดักล้านแต่ว่าเขาขึ้นมาแต่พุ่นจะบ่ทันฮอดเข้าบ้านเขาจะฮอดอันแคบนี้ก่อนแล้วจะฮอดบ้านดักล้าน
อัน ก่อนฮอดแคมป์อ้ายมันมีบ้านคนบ่
บ่มี
มี
ซื้อบ้านหยัง
ออกบ้านดักดอ
บ้านดักดอก
บ้านดอกดอ
ขึ้นภูดักดอเลย
ดักดอก
บัดนี้ออกจากบ้านดอกดอไปจังค่อยแม่นแคมป์อ้ายเนาะ
เป็นฮอด นั่นแหละเป็นแคมดักล้านที่ว่าเขาบ่ทันฮอดบ้านดักล้านเอาฮอดแคมก่อนแล้วจะฮอดบ้านดักล้าน
บ้านดอกดอเนาะ
แม่น
โอเค
ก็บ้านทางหน้ากับบ้านดักดอก
เจ้าเดี๋ยวไปฮอดใกล้ๆเดี๋ยวสิโทรหาเด้อ
เลย
โอเคโอเค
โอเคเนาะ
ครับ
โอเค
เอื้อยไปได้ตัว
ได้
ลัดรถไปเอา
อ่ะสวัสดีคุณน้าค่ะ
โอเค นะเป็น โอเคเด้อ
ค่ะ
เฮาเมื่อไรกี่โทรหา
เจ้า
<laughs>
โอ้ยขอบใจหลายๆ
ค่ะ
กุญแจ เดี๋ยวสิบ่ได้เปิดรถ
หมูป่าเห็นด้วย
พี่แกก็ลงไปแล้ว
อยู่ไปนั่งหน้าไป
พอดีก็วุ่นๆกันอยู่เรื่องแกมีของสดเป็นผักเป็นอาหารทะเลมาด้วยก็เลยไม่ได้มีโอกาสถามชื่อถามอะไรถามข่าวถามไม่ได้มีโอกาสคุยกันเยอะนะพอดีพี่แกขึ้นมาแกก็ยังวุ่นๆเกี่ยวกับการจะต้องติดต่อคนมารับมาส่งของแล้วก็ไหนจะช่างที่จะต้องขึ้นมาจากเมืองเซกองมา ดูรถให้แกนะครับ ตอนนี้ภารกิจถัดไปของเราก็ คือเอาของสด
ไปส่ง
ภารกิจถัดไปของเราก็คือเอาของสดที่อยู่หลังรถ
ส่ง
ไปส่งนะครับ ที่แคมป์คนงานจีนนะครับ ส่วนพี่ผู้หญิงแกก็จะโบกรถข้างทางเพื่อที่จะลงไป หารถของแกที่พังอยู่ตรงตีนเขานะครับ แล้วก็ที่เหลือแกก็คงจะจัดการเองแหละก็จะน่าจะให้ช่างลากรถไปซ่อมแล้วก็หารถบรรทุกอีกคันหนึ่งเพื่อที่จะขนของมาส่งที่แคมป์ที่ผมจะไปเนี่ยอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเราเอามาไม่หมดนะมันยังเหลือของที่อยู่ในรถอีกครึ่งหนึ่งเลย
ผู้หญิงขับมาคนเดียวนี้แบบว่า ไม่เหลือเลย
สภาพถนน สภาพของ เดี๋ยวมัดให้แกใหม่หน่อย โอ้ขอบใจขอบใจ มันเฮีย โอ้เดี๋ยว มีถุงเดียวบ่มีถุงเดียวบ่ โอเค
ต้องเอาไปไว้ข้างในอะ หกตัวไหนวะ
มากันนี่ มะเขือแกหล่น รถเวียดนาม มาตามหลังมาเอาให้พอดี ขอบคุณมากลูกพี่
อ๋อเนี่ย
ไอ้เขาเลยบ่ เขาเอาของมาส่งไหม รถเอ่ยเราจักห้างเราเลยฝากของมาว่ามีคนมาลัดอยู่ลัดเอาอยู่นี่นะอยู่ข้างหน้านะ ขอบใจ สบายดี
สบายดี
อันนี้เป็นผัวเป็น
สบายดีใหญ่ อันนี้ตกถุงหนึ่ง อ๋อเนอะ
สารอะไรอีใต้นั่นก็ รถเพิ่นบอกแปลงหลายเที่ยวแล้วเพิ่นว่าไปมาเที่ยวนี้ก่อนเที่ยวหน้าจะเอาไปแปลงเพราะว่าเพิ่นใช้ขับแล้วขับว่ามันจะขึ้นภูบ่ได้ เพิ่นว่าลาดผู้ใดก็บ่จอด
เนี่ยค่ะ จะมีผู้ใดซอยคนละ
เหลือตัวเรา เห็นเรา
ที่ห้องไหนห้องไหน
ต้องผู้เดียวเนาะ
แล้วผู้เดียวเนาะ
ผู้หญิงครับ เราว่าส่งอันนี้ได้เอาอย่างนำบอสแล้วว่าที่
บอ ในแคมป์คนงานจีนนะครับ โอ้โหสมคำล่ำลือ เป็นแบบนี้เลย เหมือนอยู่เมืองจีนนะเนี่ย <laughs> ผมจะลองครั้งแรกในชีวิต มันไปไหนไม่ได้แล้ว มันก็ต้องขี้ที่นี่แหละ จะมีใครเข้ามาไหมวะเนี่ย ดีกว่าขี้ในป่า ถือว่า ภารกิจผมเสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ในการช่วยเหลือพี่สาว เอาของมาส่งที่แคมป์คนงานจีน อ่ะไปแล้วเด้อไอ้
ขอบใจเลยนะ คำว่าบ่ได้ผู้ช่วยมายังกี่นึงนะ ขอบใจเลย
เจ ไปเด้อพ่อใหญ่
啊，谢谢谢谢谢谢。
没有吧？这个木瓜不知道。
不光是你把师傅他就不知道，等会儿回来问嘛。
回来再说木瓜，我说
不是，谢谢谢谢谢谢谢。
ขอบใจหลายๆ
好，好，
เอาเป็นค่าขนส่งน้ำมันชาวบ้านเพื่อนเราบอกเป็นอย่างแต่ว่าเอาแล้วจะขอบใจ
เบาเบา
บ่เอาค่ะพี่
还来这个，还来这个，还来这个。哎呀，确实，谢谢谢谢，
Thank you thank you。
谢谢谢谢谢谢谢。
ภารกิจของเราก็เสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ เอาของเอาผักเอาของใช้มาส่งที่แคมป์คนงานจีนแล้ว ก็ได้มีโอกาสใช้ห้องน้ำของคนจีนด้วย ครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ผมเคยเข้าห้องน้ำได้เข้าห้องน้ำของคนจีนเนี่ยแต่ผมก็ไม่นึกไม่ฝันว่าผมจะได้มาเข้าห้องน้ำสไตล์นั้นที่ประเทศลาวนะ <laughs> แปลกดีเหมือนกัน